ไอ้ผสมจงอางอ๋อมันลายขั้นข้างเว้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้งูทางมะพร้าว ตัวใหญ่โอ้แต่ว่าตัวนี้ตัวใหญ่มากเลย
นั่นเลยดิมันใหญ่ขนาดนี้
มันเริ่มเชื่องแล้วเนี่ย มันเริ่มจะเหนื่อยแล้ว
เรื่อยดิโหไอ้เหี้ย ทู่ชิบหายเมื่อกี้นะ
มันไม่นี่มันไม่มีพิษ นี่มันจะชก มันจะชก ถ้ามันตั้งทางเนี่ยมันจะชก มันไปกินอะไรมาหรือเปล่า
กินอะไรเหลือเมื่อกี้ก็เหลือไปอยู่ผมก็จะเหนื่อยแล้ว
มันไม่มีพิษงูเนี้ย